สวัสดีครับมันไม่นี่ย่างลนะนี่บบบนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยมันยังนอนนี่นอนอยังไงเงี้ยเอายังจะนอน,น,อนมีรถมันทุกมาสามคันโอ้มันเสาหรือมันนี่ยังเสาคือสิ่งใหญ่แห่งอลังการแห่งครับ ใหญ่มากๆเลยตัวจริงเนี่ยใหญ่ยาวมากเลยมัน,นยังนอนในหนอหน,อน,อนอมาจอดอยู่นี่สามสามเสาคือจังเสาเนี่ยแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนผมกับงองอยู่ครับว่าแม่นยังเนี่ยผมกับเขาเคย,ยกันกัน อันบักเงยบกงาอันหนึ่งแม่แก็ไอ้มีมาอยู่บ่ระวัางพนจับขึ้นกินไปกินเด้อม,ม,มันเนี้ยงเนาะครับเนี่ยนอนดูถ้าเปรียบเทียบดูรถลดอันนี้เล็กเล็กกว่ามากๆเลย เออแปลกเนาะครับเนาะถ้าจะว่าเสากังหันหรือเปล่านี่กับโมโหคือกันบริเนียใจพอดีมันจืนน้นเนาะพับไปถามเพิ่นบ่ทั้งจืน้นทั้งหลมุมเนาะไฟหูบอกเนี่ยเด้อครับเด้อนี่ว่ามันเอียงงงกันคือกันแหละครับไฟเห็นกับงงคือกันแหละครับ ว่าคืออะไรโอ้นอครับนอต้องมีเหตุสักอย่างแหละถึงถึงเป็นอันนี้ได้เนาะ